ก็สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำส้มค่ะ ทุกๆวันศุกร์นะคะ เราก็จะหาสาระต่างๆที่น่าสนใจมาแบ่งปันให้ฟังนะคะ โทนเรื่องของเราเนี่ยก็จะประมาณเรื่องปรัชญาแล้วก็จิตวิทยานะคะ ในแบบที่เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ บอกตรงนี้เลย เราเป็นผู้เสพคนหนึ่ง ผู้ผู้ชอบเสพคนหนึ่ง ซึ่งอยากจะมาแชร์ให้ฟังตามภาษาคนที่สนใจเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยว โอเค นัดขอบคุณ หัวข้อให้ค่ะ เอ่อ วันนี้เรามาด้วยเรื่องสบายๆกันบ้างนะคะ รับรองว่าเป็นเรื่องที่จะชวนให้ทุกๆคนยิ้มไปตามๆกัน รับวันศุกร์สบายๆอย่างนี้แน่นอน ก็ต้องขอบคุณพี่พลอยนะที่ส่งหัวข้อนี้มาให้อ่าน แล้วก็เออสนุกมากก็เอามาแชร์ให้คนอื่นฟังต่อค่ะ ก่อนอื่นนะ ถ้าใคร ไม่ได้ขับรถอยู่นะคะ อยากจะลองชวนให้เปิดรูปดู เดี๋ยวรูปขึ้นแป๊บหนึ่งนะ ส่วน ใครที่ขับรถอยู่ก็ขับต่อไปนะคะ ไม่ต้องเอามือถือขึ้นมาดู เราจะคนที่ฟังพอดแคสต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวส้มจะแปะไว้ใน Twitter ของส้มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองอธิบายภาพ ให้เห็นภาพนะคะ ไปพร้อมๆกัน อ่า มันคือนวัตกรรมสุดครีเอทีฟสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง หรือภายใต้ชื่อปรัชญาที่เรียกว่าชิค่ะ ไหนมีอะไรบ้างมาลองดูซิ อันแรกนะคะ เป็นภาพหญิงสาวคนหนึ่งที่มีที่ใส่ทิชชู่นะคะ เป็นแบบลักษณะที่ใช้ในห้องน้ำเนาะ คือเวลาดึงใช้เนี่ยมันจะแบบปรื๊ดปรื๊ดแบบใช้สะดวกมากเลย โดยเจ้าทิชชู่ที่ใส่ทิชชู่เนี่ยก็มีสายรัดเรียบร้อยเลยติดเอาไว้กับกับศีรษะค่ะ คือว่าไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ยก็สามารถดึงทิชชู่ใช้ได้ตลอดเวลาเลย เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยู่ในช่วงร้องไห้หนักนะคะ เป็นหวัดภูมิแพ้ แนะนำให้หาถังขยะคาดเอวมาใช้ด้วยค่ะ อันต่อมา เป็นที่รู้กันดีแล้วนะคะว่าการนอนน่ะเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ถ้าเรานอนไม่พอเราจะอ้อง เราจะเหวี่ยง เราจะเบ้อไปทั้งวันเลย แต่ว่าสังคมของเราเนี่ยมันก็ช่างรีบเร่งเหลือเกินใช่ไหม โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ อย่างโตเกียวหรือว่ากรุงเทพบ้านเราก็ดีเนาะ ปัญหานี้ค่ะ แก้ไขได้ด้วยนวัตกรรมสุดพิเศษที่แสดงอยู่ในภาพนี้นะคะ บุคคลในภาพสวมใส่หมวกพิเศษอยู่บนศีรษะของเธอนะคะ โดยหมวกนี้ถูกตัดเย็บขึ้นมาเป็นพิเศษ จะเห็นว่าหมวกนี้มองเห็นได้เป็นสองส่วนหลักๆนะคะ ส่วนข้างหน้ากับส่วนข้างหลัง ด้านหน้าเป็นหมวกค่ะ ส่วนด้านหลังเป็นหมอน และตามเคยค่ะ หมวกนี้มีสายรัดใต้คางให้กับผู้สวมใส่เพื่อความแน่นกระชับค่ะ รับรองว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าง่วงก็ นอนได้เลย สบายหัวแน่นอนค่ะ อ่ะ อันต่อไปอันสุดท้ายละ เอ่อ เป็นนวัตกรรมที่จะทำให้เจ้าตัวเล็กของคุณกลายร่างเป็นผู้ช่วยงานบ้านตัวจิ๋วได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ในภาพคือทารกวัยกำลังคลานนะคะ ใส่ชุดหมีค่ะ ที่ได้รับการตัดเย็บสุดพิเศษเข้ากับใยผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดี หรือผ้าถูพื้นนั่นเอง อย่างไรก็ตามผ้าชนิดนี้มีคุณสมบัติเก็บฝุ่นได้อย่างดีเยี่ยม ไม้ถูไปค่ะ เพราะว่าไหนๆเจ้าตัวเล็กก็มักจะคลานกระดึบกระดึบไปทั่วบ้านอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องแล้วก็ชุดหมีสุดพิเศษนี้ละกัน หรือถ้าใครไม่มีน้องนะคะ ที่เป็นคนก็อุปกรณ์พิเศษชนิดนี้ในรูปแบบรองเท้าสัตว์เลี้ยงก็น่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะเจ้าเหมียวที่มักจะปีนป่ายไปทั่วบ้านค่ะ ก็จะเข้าถึงซอกหลืบที่ปกติมนุษย์เราไม่สามารถเข้าถึงได้ อ่ะ จบตัวอย่างไว้ที่แค่นี้ก่อน ใครสนใจก็ไป Google ต่อได้นะคะ ทั้งหมดที่เรายกตัวอย่างไปนะ คือนวัตกรรมภายใต้ปรัชญาชินโดกุเนาะ ซึ่งมีใครในที่นี้คิดว่ามันใช้ได้จริงไหมอะ นัทคิดว่ามันใช้ได้จริงป่ะ
ใช้ได้ไหมอ่ะ <laughs> นะนะว่านะว่าของลูกแบบนะว่ามันเป็น entertain คนป่ะมันเป็นเหมือนแบบ ไม่รู้ดิจะจริงจังกับมันก็แต่ถ้าเอามาแบบถ่ายรูปโพสโซเชียลมีเดียนี่น่าจะสนุก
<laughs> เออ มันมี มันมีความเอ๊ะอะ มันมีความแบบ เฮ้ย มึงจะ work หรือ มันจะ work หรือเปล่านะ มันจะไม่ work มัน มันผสมผสานกันอยู่อย่างน่าสนใจนะ คือแบบ มันยิ้มแน่นอนนะ อย่างแบบ อ่ะ อย่างชุดเด็กถูพื้นเนี่ย เราอ่ะเคยคิดจริงๆนะ <laughs> อยากจะมาให้ลูกใส่ เออ แต่เราคิดว่าสุดท้ายแล้วอะ ลูกกินผ้าถูพื้นก่อนแน่ๆเลย เออ แต่ว่าใดๆก็ตาม <laughs> แต่ว่าใดๆก็ตาม มันก็แนวคิดเนี้ยมัน มันใหม่ก็จริง แต่มันก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เออ มีมาตั้งแต่หนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ คิดค้นขึ้นโดย ก่อตั้งขึ้นโดยคุณเคนจิ คาวากุมิ ชาวญี่ปุ่นค่ะ โดยเขาให้คำนิยามว่าเป็นศิลปะของสิ่งประดิษฐ์ไร้สาระ แล้วเขาก็มีบทบัญญัติของเขา มีเว็บไซต์ของเขา มีชุมชนของเขา อ่ะ เดี๋ยวเราเอาตัวอย่างของบทบัญญัติ จริงๆ บทบัญญัติเขามีสิบประการ เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังสัก สามสี่ ข้อ อ่ะ ข้อหนึ่ง ชินโดกุต้องอิสระจากคำว่าใช้ประโยชน์ได้จริง หมายความว่าใช้ได้ก็ได้ ใช้ไม่ได้ ก็ ก็โอเคอะ ข้อสอง ชินโดกุต้องมีอยู่ให้คนได้ดูแล้วคิดตาม ตลกตลกว่า เออ ถ้ามันใช้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเป็นยังไง ข้อสี่ ชินโดกุเข้าใจง่าย ชินโดกุ ข้อห้า ชินโดกุไม่ได้มีไว้สำหรับขาย อ่ะ มาถึงตรงนี้ส้มอยากจะชวน reflect กันค่ะว่านอกจากความฮาของชินโดกุแล้วอะเรามองเห็นอะไรอีกจากแนวความคิดนี้อีกบ้าง สำหรับส้มนะ เรามองเห็นคำว่าเกือบจะดี มีหลายครั้งมากๆเลยอะที่ ส่วนตัวเราเลยนะ เราคิดว่าเราอะเกือบจะดีแล้วอะ แต่ไม่เคยคำว่าดีเลย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นแม่บ้านที่เกือบดี เป็นแม่ก็เกือบจะดีละ เป็นศิลปินวาดรูปเฮ้ยก็เกือบดีเหมือนกันว่ะ เป็นคนที่ขับรถเหรอ ก็เกือบเกือบดีเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่หลังจากคำว่าเกือบ ดี แต่ว่ามันจะมีคำว่าแต่อะไรสักอย่างอะเยอะแยะมากมายตามหลังมาตลอดเลย ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยเมื่อไหร่จะไปถึงคำว่าดีสักที แล้วบางทีก็เหนื่อยแล้วก็ท้อใจตัวเองเหมือนกัน ถามนะ แล้วคำว่าดีมันคืออะไร แล้วบาร์ตรงนั้นน่ะมันกำหนดได้ว่า อะไรดี บาร์ตรงนั้นมันกำหนดได้จริงๆหรอว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดี มันเหมือนกับนวัตกรรมชินโดกุเลย คือสำหรับนัทอะอาจจะคิดว่าโห เฮ้ยดีว่ะแบบยูนิคมากเลย เท่มากคิด แต่สำหรับพี่พลอยอาจจะคิดว่าเฮ้ยยังไม่ได้อะอีกนิดนึง แต่มันก็ดีนะที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้ตลกดีอะไรเงี้ยสำหรับคุณอาอาจจะคิดว่าโหชอบที่มันทำอะไรไม่ได้นี่แหละ เออ มันดีสนุกดีอะไรเงี้ย หมายความว่าอะไร หมายความว่า คำว่าดีคำว่าเจ๋งของแต่ละคนน่ะ มันแตกต่างกันออกไป ตามข้อจำกัด ตามสถานการณ์ในชีวิตของแต่ละคน ความเกือบดี อันนั้นอาจจะเป็นความยูนิคสุดพิเศษที่หาไม่ได้แล้วจากที่อื่น เอิ่ม แป๊บนึงนะ สติแตกแป๊บนึงค่ะเอ่อทั้งหมด
แล้วรู้แล้วเห็นเห็นน้องเห็นน้องกำลังเรียกนะกำลังลุ้นอยู่แบบว่าส้มส้มไปทำยังไงวะน้องก็หม่ำมีมาตั้งแต่ไกลนะเสียงค่อยๆใกล้มาเรื่อยๆนะ
ตอนนี้น้องนั่งอยู่บนตักแล้วค่ะน่าจะโอเคละ
อ่าให้น้องฟังหม่ำมีจ้าครับ
อ่าฮะ ใช่ไหม มันอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนเลยอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นแบบ <laughs> เพราะฉะนั้น เออ นั่นแหละ มัน เออ ซึ่งแบบความยูนิคพิเศษพวกเนี้ย มันก็หาซื้อไม่ได้ ต้องสร้างเองตาม เอ่อ บทบัญญัติของชินโดกุใช่ไหม ในวันนี้นะคะ เอ่อ เราก็เลยอยากจะจบลงตรงที่การเชิญชวนสองอย่างนะคะ อย่างแรกเราอยากให้ทุกคนน่ะ enjoy ไปอะค่ะ กับความเกือบจะดีนั่นแหละ ต่างๆนานาในตัวเราเอง ความใดๆก็ตามในตัวเรา มันคือส่วนผสมของชีวิตเนาะ ส่วนผสมของประสบการณ์ ส่วนผสมของความรู้สึกต่างๆมากมาย แต่ทั้งหมดนั้นน่ะ มันมีคุณค่าอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นคุณค่าแบบงงๆ แบบที่ยังนึกคำมาให้ความหมาย มันไม่ได้เลยซะด้วยซ้ำ แต่ว่ามันมีอยู่นะคะ หรือเราอาจจะบอกว่าฉันเป็นคนสไตล์ชินโดกุก็ได้ไม่มีใครว่าเนาะ เออ ก็คือเรา เบบีเนาะ เอ่อ อย่างที่สองนะคะ ลองให้สนใจ ให้ความสนใจไปในส่วนของคำว่าดี มากกว่าคำว่าเกือบดูไหม แล้วก็สโคปมามองเฉพาะที่ตัวเราเองเนี่ยแหละ แล้วลองระบุคุณค่าแบบที่ไม่ใช่คำว่าดี หรือว่าคำไม่ดี คำว่าไม่ดีให้กับตัวเองเนาะ จริงๆเราว่าคำว่าดีอ่ะเป็นคำที่ขี้โกงมากๆเลยนะ อย่างที่เราเคยเล่าไปเรื่องเวลาคุยกับลูกเนาะ นั่งดีๆสิ อุ้ยแม่ นั่งดีๆเนี่ยมันนั่งยังไงเล่า เออ อยากให้วันนี้ทุกคนกลับไปว่างๆนะคะ ลองนึกดูเล่นๆ ถึงคำชมให้กับตัวเองสัก สองสาม คำดู อ่ะ อย่าง อย่างส้มนะ ส้มอยากชมตัวเองว่า อ่ะ เออ ทำได้ทุกอย่างเลย เป็นมนุษย์มัลติฟังก์ชันดีเนาะ แต่ แล้วก็ตัดคำว่าแต่ทิ้งไปค่ะ จบปึ้งแค่นั้นเลย แล้วก็ลองเขียนออกมาสัก สองสาม ข้อ แล้วก็ลองอยู่กับโมเมนต์ที่เราชมตัวเองนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะ เออ แบบ อ่า แล้วก็แบบ appreciate ตรงนั้นสักแป๊บหนึ่ง ลูบหัวลูบหางตัวเอง แล้วก็เราคิดว่าทุกคนน่ะ น่าจะรู้สึกรักตัวเอง แล้วก็ appreciate ในตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีพลังที่จะใช้ชีวิตต่อๆไปจริงๆค่ะ ก็ประมาณนี้ นัดเดี๋ยวลองชมตัวเองหน่อยสิ
เก่งจังถึงตื่นเช้าจังเลย เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับ แล้วเจอกันครับผม